แล้วนี่พี่ขายวันละกี่ไม้อะคะ
ประมาณ1,000 กว่าไม้ค่ะ
โอ้
เอาสองไม้ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ตับไก่สามไม้20ใช่ไหมคะไม้ละ 7เอาสามไม้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้สั่งเยอะสั่งเยอะ อันนี้คือไม้ละ7 บาท3ไม้20นะจ๊ะ แล้วก็นี่ หมูไม้ละ3 บาท หอมมาก นุ่มมาก คุ้มค่าราคา3 บาทเวอร์แซ่บกลมกล่อมนัว อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเข้าโรงเรียนต่อเลย ได้เวลาเรียนแล้วค่ะ <laughs> สายการกิน LOW-COST คุณน้องหมูปิ้ง สายการกิน LOW-COST วันนี้เราอยู่กันที่พัฒนาการ ร้านในวันนี้ก็คือหมูปิ้งสูตรโบราณ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ตอนนี้กำลังปิ้งกันเลยแบบสดๆเลย อันนี้ก็คือหมูใช่ไหมคะที่ปิ้งอยู่ แล้วก็ตรงนี้ ว้าว หมูปิ้ง3 บาท หนูพร้อมแล้วค่ะ
เอาอะไรบ้างคะ
เอาอะไรดีคะ มีอะไรแนะนำหนูบ้างคะ เห็นเจ้าของร้านบอกว่าชุดเด็ดเลยก็คือ
หมู5ข้าวเหนียว1 20 บาท ก็คือจะเป็นชุดคนที่ไปทำงานเขาจะนิยมซื้อกินกัน
หรือหมู10ข้าวเหนียว2ถ้าหิวมาก
ถ้าอิ่มแบบจุกๆก็หมู10ข้าวเหนียว 2 ปีกว่าแล้วค่ะ
จุกๆอันนี้คือขายมานานหรือยังคะ ทำไมเป็น3 บาทคะถูกมาก
เคยกินอยู่ที่ต่างจังหวัดเราเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะก่อนไปโรงเรียนเนี่ยเราได้กินมาละ3 บาทเนี่ยรู้สึกว่ามันฟินมากแต่ทีนี้เรามาอยู่กรุงเทพ
เราไม่มีเลย เราเพิ่งเคยกิน
เราอยากทำไม้ละ3 บาทเนี่ยให้คนกรุงเทพกินจังเลยก็เลยทำแล้วเป็นไม้แบบพอดีคำ
อืม อืม อ่า
ก็มีหมูนะคะไม้ละ 3 บาทส่วนเนื้อเนี่ยค่ะไม้ละ5
ค่ะ
บาทจะเป็นเนื้อหมักพริกไทยดำนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นปีกไก่แล้วก็มีตับค่ะตับเราขายไม้ละ7 บาท3 ไม้20 บาท
อืม
แล้วก็มีน้ำพริก
อ๋อมีน้ำพริกด้วย
มีปลาร้านะคะน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกไก่กรอบ
อ่า
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทมีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวค่ะ
ปกติแล้วดำหรือขาวขายดีกว่ากันคะ
สายรักสุขภาพก็จะเป็นข้าวเหนียวดำเพราะว่าข้าวเหนียวดำไฟเบอร์มันเยอะ
งั้นหนูเอาขาวละกัน
โอเค
<laughs> แล้วก็เอานี่เลยค่ะหมูเท่าไหร่นะ5 ไม้ละกัน
5 ไม้แล้วกันนะคะ
แล้วก็เนื้อ
เอาสองไม้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ตับไก่สามไม้20ใช่ไหมคะไม้ละ 7เอาสามไม้เลยค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้สั่งเยอะสั่งเยอะ อันนี้ก็คือขายตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
6 โมงค่ะ6 โมงเช้าถึง10 โมงค่ะ ขายทุกวันจ้า
เกือบไม่ทัน แล้วก็สั่งผ่านแอปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม้ละ 7 บาท3ไม้20นะจ๊ะ แล้วก็นี่หมูไม้ละ 3 บาท คือเป็นหมูที่กินแบบพอดีคำใช่ไหมคะ 3 บาทนี่ถือว่าคุ้มมากเพราะว่าไม้คือแบบใหญ่อยู่ได้อยู่นะจ๊ะไม่เล็กเกิน
ใช่ เป็นหมูสันคอนะคะ
เป็นหมูสันคอ
ก็จะมีแทรกมันนิดนึงนะคะ สุดเด็ดของเรานะคะ จะหมักสามเกลอค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ นี้กินเข้าไปปุ๊บแล้วจะหอมชิ่งเลย
ขนาดยังไม่กินยังหอมเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ลองไหม
จัดมาค่ะ <laughs> ต้องชิมให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มาแล้วหมู เมื่อกี้คุณพี่เจ้าของร้านบอกว่าเอาปลาร้าไหม เสนอมาก็ได้เลย อันนี้คือจิ้มกับปลาร้าคะหรือว่าอะไร
ใช
หนู่ชิมเปล่าก่อนละกันแล้วค่อย
กินให้มันรู้รสชาติของหมูก่อน
อร่อยหอมพริกไทยจริงๆด้วย หมูนุ่มหอม หอมมาก มา นุ่มมาก คุ้มค่าราคา3 บาทเวอร์ ขอปลาร้าเลยดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นปลาร้า
กับปลาร้าค่ะ
น้ำพริกตาแดง นี่เป็นน้ำพริกไก่กรอบค่ะ
ปลาร้าก็เลย แซ่บกลมกล่อมนัว
จิ้มกับข้าวเหนียว จิ้มกับข้าวเหนียว
จิ้มกับข้าวเหนียวเราก็ลืมกินข้าวเหนียวไปเลยเนาะงงกินแต่หมู
เป็นข้าวเหนียวนึ่งใบเตยจ้ะ
จิ้มเลยแล้วกัน อันนี้น้ำพริกตาแดงใช่ไหมคะ
<laughs>
อร่อย หอมเครื่องเทศมาก แล้วก็หมูนุ่มมาก ต่อไปลองเนื้อดีกว่า คือเราจะหาเนื้อย่างราคา5 บาทได้ที่ไหนอีกบ้าง
ที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเข้าโรงเรียนต่อเลย ได้เวลาเรียนแล้วค่ะ <laughs> แล้วนี่พี่ขายวันละกี่ไม้อะคะ
ประมาณ1,000 กว่าไม้ค่ะ รวมๆกันแล้ววันละ20 โล เกือบ20 โลได้
เยอะมาก เสียบกันทั้งวันเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ เสียวันทั้งวัน
โอ้
ของของเรานะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะทำวันต่อวัน
สดจริง นุ่มจริง แล้วก็หอมจริงด้วยค่ะ บอกเลย จะเห็นได้ว่าตรงนี้ เตาหายไปแล้วนะจ๊ะ เตาไม่อยู่กับเราแล้ว ถ้าใครมาหลัง 10 โมงก็คือร้านปิดแล้วนะ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็คือสั่งออนไลน์รวนนะจ๊ะ จะได้กิน และก็คือขอบอกว่าร้านนี้กลิ่นอายความเป็นหมูปิ้งหน้าโรงเรียนคือมาเต็มร้อยเลย กินแล้วรู้สึกนึกถึงวัยเยาว์เวอร์ เมนูที่ชอบก็คือหมูปิ้งเลยจ้าไม้ละ 3 บาท เมื่อเทียบกับขนาดแล้วก็ราคาคุณภาพแล้วคือคุ้มเวอร์ เพราะว่าราคา 3 บาท แต่ว่าไม้ก็คือแบบไม้อย่างนี้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเนื้อก็อร่อยนะ แล้วก็ตับไก่ก็ได้ น้ำพริกก็คือแซ่บมาเหอะจริงๆสำหรับใครที่อยากตามมาก็คือตอนนี้อยู่ที่พัฒนาการระหว่างซอย 66 แล้วก็ 68 นะจ๊ะ คือถ้าขับรถมาเลยตลาดพัฒนาการมาประมาณ 200 เมตร ร้านจะทางนี้เลยซ้ายมือ มาเลย ออกมาเลยตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืม Facebook กด See First ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม TikTok Twitter แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะทุกคน